สลามอะลัยกุมค่ะน้องชื่ออะไรคะ
วะอะลัยกุมุสสลามครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ชื่ออันวาร์ครับ เรียกสั้นๆว่าวาร์ก็ได้ฮะ
น้องวานนะคะ แล้วน้องวานเนี่ยช่วยแม่ทำงานเหมือนกันเนาะ
ครับผม ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วอยู่มากี่ปีแล้ว
ถ้าตามวีซ่าจริงๆอ่ะปีนี้เข้าปีที่3เพราะว่าเราเป็น resident มันจะต่อทุก2ปีใช่ไหมครับ
อ๋อปีที่สาม
อันนี้ต่อรอบที่2แต่ถ้านับเป็นแบบว่าเวลาที่เราอยู่ในประเทศนะฮะเพิ่งปีครึ่ง
ใช่ใช่ เออ ค่ะ ปีครึ่ง
ปีครึ่งเพราะว่าผมอยู่6เดือนแล้วก็กลับ6 เดือน
อ๋อแล้วก็กลับ อ๋อ
เพราะว่าต้องที่บ้านก็มีธุรกิจ อันนี้มาช่วยแม่ตอนที่มี
ค่ะ
global เนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปช่วยที่บ้านต่อ
อ๋อ ค่ะ
รับ2 job เป็นแรงงานทาส2ที่เลยนะฮะ
อ๋อ นี่เป็นการระบายไปในตัวด้วยใช่ไหมคะ
อยากระบายผ่านทุกคนเลยฮะ ใครมีงานดีๆ DM มาได้นะฮะตอนนี้อยากระบายมาก
นะแม่ได้ยินไหมเนี่ยแม่จะยอมปล่อยหรือเปล่า
ยอมผมบอกเลย
ยอมเหรอ
ผมเหนื่อยมาก ผมเหนื่อยมาก
นี่ไม่ได้ยินแล้วไม่ได้ยินแล้ว
ปีหน้าเนี่ย เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงถ่ายหน่อยอะ นี่แม่นะคะนี่แม่
ผมเหนื่อยมาก ผมเหนื่อยมาก คือต่อวีซ่ารอบหน้า ผมอาจจะ เขาเรียกอะไรนะ finish สัญญา เพราะว่า2ปี2ปีเพราะอะไรรู้ไหมฮะผมบอกเลยนะ
เออ พอแล้วเออ
หาแฟนไม่ได้
อ๋อใช่ไหมเฮ้ยมันต้องมีสักคนสิไม่เอาอาหรับล่ะ
มันยากมาก มันเป็น long distance อะครับ มันเป็น
อ่าใช่ใช่
long มันเป็นความสัมพันธ์ระยะไกล มันยากมากๆที่แบบว่า6เดือนรอพี่นะ เดี๋ยวพี่จะกลับมา
เออ
โอ้ มันยากอะเราก็ว้าวุ่นใจ
ไม่ได้เนาะไม่ได้ เนาะ
ใช่ไหมฮะแล้ว
ถึงจุดหนึ่งก็ต้องกลับบ้านเราแบบนั้นเออเนาะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องก็อาจจะเป็นส่วนต่างที่นี่ แต่โอเคยอมรับว่าช่วยแม่เงินดี
เออ
เพราะแม่ก็อายุเยอะ
ค่ะ
แม่ก็อายุเยอะแล้วแล้วตรงนี้ก็ทำงานได้ดีกว่าที่ไทยจริง
ช่วงนี้ก็ช่วยแม่ไปก่อน
ๆ
ค่ะ
จริง ๆ ครับ ก็คงอยู่อีกปีหนึ่ง
ค่ะอินชาอัลลอฮ์
คงอยู่อีกปีหนึ่งอินชาอัลลอฮ์ครับ
เนาะเออเอาล่ะเราก็อยู่มานานขนาดเนี้ยก็ประมาณ3 ปีเนาะ
ใช่
เออถึงจะไปไกลไปไปกลับกลับอยากรู้ว่าความยากของการอยู่ต่างประเทศอยู่เอมิเรตส์เนี่ยคืออะไร
ได้ ผมว่า เรื่อง connection กับภาษาเป็นอะไรที่ทิ้งไม่ได้เลย ต้องยอมรับว่า บางคนอยู่ดูอาบูดาบีครับ2-3 ปีนะ
อ่า
ผมบอกผมว่าผมเพิ่งเจอคนไทย เพราะว่าเขาอยู่
เอาเหรอ
ในถิ่นที่มันแบบว่าไม่มีคนไทยเลย
ในกลุ่มคนต่างชาติ ค่ะ
ซึ่งเหลือเชื่อนะ เพราะเราเนี่ยมาเจอพี่มาเจอมาดามเต่าเนี่ยฮะหรือว่ามาเจอพี่ๆคนไทยเนี่ย
ค่ะ
เราเจอเยอะเราก็รู้สึกว่าคนไทยก็เยอะเหมือนกันนะแต่เขาบอกอยู่มา3ปีเพิ่งเจอน้องเนี่ยคนไทยเราก็ตกใจ
ค่ะ เออ แล้วแต่
มันเลยทำให้บางครั้งเขาอาจจะคิดถึงคนไทยหรือว่าการสื่อสารหรือว่าอะไรเงี้ยผมว่า
เออ เออ
connection สำคัญเพราะแม่ผมเนี่ยทำทุกอย่างได้เพราะว่าเพื่อนฝูงด้วย ไม่งั้นเราเป็นตาสีตาสาไม่เคยมาอย่างเงี้ยก็เรียบร้อยแล้วภาษาด้วยครับ
อืม ค่ะสำคัญเลย
accent ยากมาก มาแล้วแรกผมฟังไม่เข้าใจเลยนะ
ปัจจุบันนี้
ดีขึ้น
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 ทั้งอาหรับและอังกฤษ
ดีใช่ครับทั้งคู่แล้วกล้าด้วย
อ๋อ
เพราะตอนแรกก็เขาถาม how are you
เออ
เรานึกคำไม่ออกเพราะเราไม่ได้ใช้
ใช่เราต้องกล้าแล้วมันจะได้
แต่ตอนนี้เราโอเคละพอเราเจอพวก
เออ
hey hey bro ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็
น่าได้หมดเลยทั้งอังกฤษอาหรับ
มั่ว เพราะมันก็ไม่เข้าใจเรา
เหรอ
เราก็ไม่เข้าใจมัน
เหรอ
เราก็
เออโอ้เย่โอ้เย่ไว้ก่อนใช่ไหม
เอาเย่เอาเย่ไป ก็ผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญนะแล้วนอกนั้นก็อาจจะเป็นแบบความกล้า
เออเออ ค่ะ
กล้าออกจาก comfort zone อะไรอย่างเงี้ยแม่ผมก็เหลือเชื่อทำได้ในตอน
เออ อืม
50-60
เนาะอุ้ยโอเคเรามีความหวังเราอยากจะออกจาก
เออเรา
comfort zone เหมือนกัน
อยากออกจากแม่ด้วย อันนี้ชัดเลย
<laughs> นี่แม่ได้ยินไหมแม่
อยากออกจากแม่ด้วย comfort zone ผมคือแม่
สองรอบ
comfort ท่าก็คือแม่
นะ
ผมจะพาหญิงมาเจอก็กลัวแม่
เอา เออเออเอออีก
คำถามอีกคำถามหนึ่ง
ครับอ่ะฮะ
คำถามอ่ะอ่ะ
ยังโสดอยู่ใช่ไหมครับ
ยังโสดอยู่ครับ
เออยังโสดอยู่นะคะ
ปีนี้30แล้ว
สนใจก็ติดต่อมาได้นะคะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
ใช่ฮะ ถ้าลง YouTube ก็คอมเมนต์บอก เฮ้ย ฉันก็โสดนะอะไรอย่างงี้ในคอมเมนต์นะ ถ้า TikTok ก็คอมเมนต์ไป
เดี๋ยวติดต่อกลับไป เออนะ
บอกไป
ติดต่อผ่านคุณเต่า
ได้
เออ
No, it's okay แล้วก็เออเอาเปลี่ยนคำถามบ้างแล้วสิ่งที่ชอบที่สุดในประเทศเนี้ยคืออะไร
สิ่งที่ที่สุดในประเทศนี้เหรอครับ ผมว่าความหลากหลาย
เออใช่
ความหลากหลายและความเปิดกว้างนะผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้าง
อืม
Amazing
เออ
ทุกคนแบบมีหลายสัญชาติ มีหลายสำเนียง
เออ
มีหลายสีผิว แต่ทุกคนแบบ
ค่ะ ให้เกียรติกัน
ให้เกียรติกัน ผมว่าเนี่ยผมว่าเจ๋งสุดแล้ว
ใช่อยู่ร่วมกันได้
ถ้าไม่นับความฮารุฮาราที่เราเห็นได้ด้วยตาเปล่านะ
เออที่เราไม่มี
ที่เราก็ไม่มีเหมือนกัน
<chuckles>
แม่ให้เงินเดือนไม่เยอะเลยนะฮะ
เออเอาย้ำอีกแล้วย้ำอีกแล้ว <chuckles>
ใช่ฮะความฮาราเราไม่มีแต่นั่นแหละ ผมว่าความหลากหลายความ mix and match ความแบบว่าเนี่ยฮะความ
เออ
nice ผมว่าที่นี่ก็ถือว่าเป็นบ่อรวมที่โอเค
เออ มัน เป็นอะไรที่น่าประทับใจเนาะเป็นเสน่ห์ของมันอืมใช่
ที่น่าประทับใจครับใช่เสน่ห์ของ UAE เลย
สุดท้ายจริงๆสุดท้ายจริงๆมีคำแนะนำอะไรสำหรับคนที่อยากจะมาทำงานที่นี่
ทำงานที่ไหนครับ ผมว่า ฝึกภาษา
เออ
ความกล้า แล้วก็พุ่งชน ทุกอุปสรรค ผมว่า
อืม
UAE เนี่ยมีหลายอุปสรรคมากเพราะกฎอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
อาจจะมีค่าปรับที่รุนแรงหรือเราไม่คุ้นชินเพราะคนไทยเราสบายไปนิดนึงกฎมันเครียดไปเพราะงั้นผมว่า
อืม อืม ใช่ใช่ ต้อง strong
ต้อง strong
เออ
เพราะทนร้อนได้ด้วย ร้อนมากๆ ผมมาจะตาย40องศา
เออมีแต่บ่นนะเนี่ยเรา <laughs> เออโอเคแต่
ใช่ <chuckles> ใช่ก็อาจผมว่ามุมความลำบากเนาะก็เนี่ยแหละครับ
ได้จะเข้าใจเออเนาะผ่านอุปสรรคความลำบากจนทำให้เราเป็นนะ
ใช่ แต่ผมว่าถ้าออกจากประเทศไทยนะ
ณปัจจุบัน
ผมว่าต้องใช้ความกล้าหมด
ใช่ใช่
UAE อาจจะเป็นหนึ่งประเทศที่ต้องใช้ความกล้ามาก แล้วก็ความแบบว่าเปิดกว้างขึ้นทั้งเรื่องศาสนา
ใช่ อืม
ทั้งเรื่องสัญชาติ ผมว่านี่เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องแบบ
ค่ะ อืมต้องมีใช่ใช่
ต้องทุ่มเทต้องมีครับผม
โอเคขอบคุณมากเลยค่ะค่ะค่ะสนุกสนานมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
กดแชร์ด้วยนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ <chuckles>